รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เชิญครับ สวัสดีท่านผู้ชมคนรักชวนชมทุกท่านนะครับผมนะครับ วันนี้นะครับพบกับสวนชวนชมคุณต๋อง Channel อีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมา รู้จักนะครับเกี่ยวกับตุ่มรากของชวนชมที่ตัดทำรากตะขาบครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูนะครับตั้งแต่ไม้ที่ยังไม่ตัดทำรากเลยนะครับ จน ไม้ที่ตัดทำรากแล้วนะครับ แล้วก็พักไม้ไว้นะครับ นานแค่ไหนตุ่มรากถึงจะออกมาอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ ถ้าลงปลูกไปแล้วนะครับ หลังจากลงปลูกไปประมาณกี่เดือนนะครับ ถ้าถอนออกมารากจะเป็นแบบไหนนะครับ หลังจากที่ถอนออกมาแล้วปุ๊บนะครับ เราจะไว้รากยังไงนะครับ ก็จะเป็น step step ไปนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ครับผมเนี่ยฮะ ก็อย่างที่เห็นในหน้าจอตอนนี้ฮะก็จะมี4ต้นนะครับ4ลักษณะด้วยกันใช่ไหมครับมาเริ่มจากต้นที่1กันครับผมเนี่ยฮะ ต้นที่1ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นไม้ดำนะครับ ไม้ดำเป็นก๊อตถังชฎานะครับ ที่ติดเชื้อดำมาเยอะเลยตัวนี้นะครับเนี่ยฮะ จริงๆไม้ตัวนี้ปล่อยออกเยอะเลยนะครับ ก็มีแต่ฟอร์มที่สวยทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยฮะ ตัวนี้คือไม้ที่เพิ่งถอนนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะ ไม้ที่เพิ่งถอนแล้วก็เราก็ต้องจะตัดทำรากตะขาบนะครับผมเนี่ยฮะ แล้วก็อีกอย่างนะครับที่ผม อยากจะแนะนำนะครับ ในการตัดทำรากตะขาบนะครับ ไม้นะครับ ประมาณ ขนาดนะครับ ขนาดของต้นนะครับ เท่าประมาณกระป๋องนม ยาคูนะครับ ผมเนี่ยฮะ ก็คือนมเปรี้ยวนั่นเองครับผมเนี่ยฮะ ประมาณนี้จะเหมาะมากๆเลยนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่า ระหว่าง แบ่งสัดส่วนนะครับ ระหว่าง โขดที่ฝังลงดินนะครับ แล้วก็ลำต้นที่พ้นดินนะครับ เขาจะแบ่งสีกันชัดเจนนะครับ ก็คือช่วงที่เป็นส่วนข้างล่างนะครับ ก็คือข้างล่างในข้างในดินนะฮะก็จะเป็นส่วนขาวๆเนี่ยฮะเราสามารถตัดได้ทุกบริเวณเลยนะครับ ห้ามล้ำเส้นมาบริเวณส่วนที่เป็นสีเข้มนะครับ เดี๋ยวรากก็จะงอกค่อนข้างที่จะยากนะครับ แต่ถ้าบริเวณสีขาวนะครับ แป๊บเดียวงอกครับผมเนี่ยฮะ แป๊บเดียวรากแทงเลยนะครับเนี่ยฮะ ประมาณนี้นะครับ ไซส์ที่เหมาะกับการตัดทำรากตะขาบนะครับ ประมาณนี้ดีที่สุดนะครับ ถามว่าต้นใหญ่ตัดได้ไหมก็ได้ครับผมแต่ว่าการ เรียกรากนะค่อนข้างที่จะใช้เวลานานพอสมควรนะฮะไม้เล็กนะครับจะทำง่ายนะครับผมแล้วก็ ราก จะค่อนข้างที่จะแตกมาเร็วนะครับเนี่ยฮะ แตกตุ่มรากมาเร็วนะครับ เนี่ยฮะ เอาง่ายๆเลยนะครับหลังจากที่เราถอน ชวนชมนะครับรากธรรมชาติมาแล้วนะครับเราก็ จะตัดทำรากตะขาบเราก็ต้อง ตัดบริเวณส่วนสีขาวนะครับเนี่ยฮะ ตัดไปเลยนะครับท่านผู้ชมใช้มีดคมๆนะครับ ถ้าหากคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่น่ากลัวนะครับในการระหว่างถือมีดนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับเนี่ยฮะ ก็ตัดลงไปเลยนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะก็จะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะค่อนข้างที่จะ ใช้จังหวะเดียวเลยนะครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมเอามาให้ชมนะครับเนี่ยฮะ ส่วนที่เป็น รากเดิมนะครับเนี่ยฮะ รากเดิมที่เราตัดทิ้งนะครับเอาทิ้งหมดเลยนะครับเราไม่ต้องการแล้วนะครับรากเดิมนะครับเราจะเรียกระบบรากใหม่ขึ้นมานะครับนี่ก็คือการตัดทำรากตะขาบนั่นเองครับผมเนี่ยฮะ ถ้าประกอบกันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยฮะ ต้นเดิมนะครับ ต้นใหม่เราก็ปล่อยรากออกมาเลยครับให้มันตกลงไปเลยเนี่ยฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ครับผม เนี่ยฮะ หลังจากตัดนะครับเราต้องล้างน้ำนะครับล้างน้ำสะอาดนะครับ บริเวณ รอยแผลนะครับเพื่อให้ยางชวนชมนั้นออกให้หมดนะครับ เนี่ยฮะ แล้วก็ เผื่อมีดนะครับมีเชื้อโรคนะครับหรือว่าแบคทีเรียนะครับเราก็ จะล้างช่วยให้เขาไม่ ติดที่บริเวณแผลชวนชมด้วยนะครับเพื่อว่าลดอาการเน่านั่นเองครับผมเนี่ยฮะ ตัดแบบนี้เลยนะครับ หลังจากที่เราตัดแล้วนะครับก็จะได้ไม้ลักษณะแบบนี้ฮะไม่มีรากนะครับ จากนั้นเราก็วางไม้นะครับวางไม้ ถามว่า ถ้าไม่ทากาวร้อนหรือว่ายากันเชื้อราได้ไหม ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นต้นนี้ผมได้ทำการสาธิตและทดลองนะครับ จริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยทานะครับถ้าไม้เยอะนะฮะเนี่ยฮะ ยาเร่งรากก็ไม่ได้ใช้นะครับ เนี่ยฮะต้นนี้เนื่องจากว่าไม่มีเวลาปลูกนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีเวลาปลูก ทำให้ ไม้นะครับ พักตัวนานมากเลยนะครับต้นนี้นะครับประมาณเดือนกว่าแล้วนะครับ ต้นนี้เดือนกว่าแล้วยากันเชื้อราก็ไม่ได้ทานะครับกาวร้อนก็ไม่ได้หยอดนะครับแต่ว่า แผลนะครับ สะอาดนะครับก็คือผมล้างน้ำนะครับล้างน้ำหลังจากตัดทำรากนะครับก็คือแผลสะอาดมากนะครับ ก็คือทำให้ไม้นะครับ เวลาแผลเน่านะครับ ก็คือทำให้ไม้ไม่เน่านั่นเองครับผมเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ ต้นนี้นะครับ พักไว้ประมาณเดือนกว่านะครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตดูนะครับ การที่ไม่ทาอะไรเลยนะครับ ไม้ก็รอดนะครับเนี่ยฮะ จริงๆแล้วชวนชมเป็นไม้ทนแล้งนะครับ แล้วก็เป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะเป็นไม้เนื้ออ่อน แล้วก็ทนต่อทุกสภาพ เนี่ยฮะ ทำให้เขานะครับ พยายามที่จะหาทางเอาตัวรอดนะครับ เพื่อให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ต่อไปนะครับเนี่ยฮะ ก็จะแทงรากขึ้นมาเห็นไหมครับท่านผู้ชมสังเกตดูตุ่มรากนะครับ คลิปนี้นะผมจะพาดูตุ่มรากของชวนชมที่ตัดทำรากตะขาบเนี่ยฮะ ชัดไหมครับท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะ นี่คือตุ่มรากนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวจะหมุนช้าๆให้ชมนะครับ นี่เลยนะครับสำหรับการทำคลิปในวันนี้ครับ ก็อยากให้ดูอยากให้ชมตัวนี้เลยนะครับ นะฮะ นะท่านผู้ชมเห็นไหมครับ สักครู่นะครับเนี่ยฮะ ชัดๆเลยนะครับ ตรงนี้ตุ่มรากทั้งหมดเลยนะครับ บริเวณ ผิวของชวนชมนะครับที่เป็นแผลนะฮะนี่ฮะ นี่ฮะก็คือตุ่มรากทั้งหมดเลยนะฮะนี่ฮะต้องดูมุมนี้นะครับค่อยเห็นนะครับ เนี่ยฮะ แทงออกมาหมดแล้วนะครับเนี่ยฮะ นี่แหละครับตุ่มเล็กๆพวกนี้ครับเขาก็จะเป็นรากของชวนชมนั่นเองครับผมเนี่ย เนี่ยฮะ เนี่ย เนี่ย แผลแห้งแล้วนะไม่ต้องห่วงครับกรณีนี้นะครับ ไม่เน่าแน่นอนครับ เนี่ยฮะไม้พร้อมที่จะเดินรากแล้วนะครับ พร้อมที่จะลงดินแล้วนะครับ เพื่อที่จะเดินหาสารอาหารกินนะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ ลักษณะนี้นะครับเนี่ยฮะ ตุ่มรากทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เนี่ยฮะ โอเคนะครับ เมื่อ ท่านผู้ชมตัดแล้วนะครับ พักไม้นะครับ หลังจากล้างแผลนะครับ ด้วยน้ำสะอาดแล้วนะครับ ให้พักไม้วางไม้ไว้นะครับ ในที่ ร่มนะครับ ผมเนี่ยฮะในที่ร่มหรือว่ามีชายคานะครับ เนี่ยฮะห้ามเปียกน้ำห้ามโดนความชื้นนะครับ เพราะว่าป้องกัน แผลเน่านะครับเนี่ยฮะก็วางไว้เลยนะครับ พอแผลแห้งสนิทนะครับ แล้วก็ ระยะเวลานานไปนะครับเขาก็จะแทงตุ่มรากขึ้นมาแบบนี้ฮะ แล้วก็พร้อมลงปลูกได้เลยครับ หลังจากที่ เราลงปลูกไปนะครับ อีกประมาณ2เดือนนะครับ ประมาณ2เดือน เราถอนขึ้นมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เขาเรียกว่ารากสเต็ปแรกครับผมเนี่ยฮะ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นรากตะขาบรอบเลยนะครับเนี่ย บริเวณตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นกวงๆนะครับ ที่เป็นแผลเนียนๆแบบนี้ฮะ เนี่ยฮะ ที่ไม่มีรากอยู่เลยนะครับ แต่ถ้ามีรากบริเวณตรงกลางเราก็ตัดทิ้งนะครับ เพราะว่าชวนชมมันจะดันรากออกมาทุกบริเวณที่มีรอยแผลนะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ นี่คือ เราถอนนะครับหลังจากลงปลูกชวนชมรากตะขาบประมาณ2เดือนนะครับผมเนี่ย 2-3 เดือนก็จะได้ ออกมาแบบนี้ครับ รากเรียงชิดติดกันนะครับ ก็ ถ้าลงปลูกเลยได้ไหมได้นะครับแต่ว่าต้องแก้เลยนะครับเวลาไม้ใหญ่รากจะเบียดกันครับผม แล้วก็มาดู ในส่วนของ เวลาเราถอนมาแล้วนะครับหลังจากลงปลูก2เดือนปุ๊บเราก็ต้องมาคัดรากนะครับถ้าคัดรากแล้วนะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้ครับผมเนี่ยฮะ รากก็จะมี ความสมดุลนะครับแล้วก็ ระยะห่างนะครับ ระหว่างช่องไฟนะครับก็จะ สม่ำเสมอกันนะครับ แล้วก็เวลาไม้โตนะครับรากก็จะไม่เบียดกันครับผมเนี่ยฮะ อันนี้ก็คือไม้ทำรากตะขาบนะครับผมเนี่ย รอยแผลเนียนกริบเลยนะครับ เนี่ยฮะ ไม้กรณีนี้นะครับพร้อมลงปลูกแล้วนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ เนี่ย อันนี้ก็คือ เราถอนไม้ราก step แรกนะครับแล้วก็มาคัดรากนะครับแล้วก็ลงปลูกก่อนนะครับ หลังจากลงปลูกปุ๊บนะครับ เรานับเวลาเลยนะครับ2เดือนก็ถอนออกมาเปลี่ยน ดินอีกครั้งนะครับก่อนเปลี่ยนดินก็ต้องแต่งราก step 2ก่อนนะครับเนี่ยฮะ ก็จะเป็น step step ไปนะครับเนี่ยฮะ โอเคนะครับวันนี้นะครับผมก็ พาท่านผู้ชมนะครับมารับชมนะครับในส่วนของ การตัดทำรากตะขาบนะครับ เนี่ยฮะ ที่สังเกตดู ไม้นะครับที่พักตัวนานๆนะครับแล้วก็จะมี ตุ่มรากนะครับแทงออกมาบริเวณผิวชวนชมนะครับเนี่ยฮะก็คือ อยากให้ท่านผู้ชมนะครับได้รับรู้นะครับว่าตุ่มรากเป็นยังไงนะครับนี่ฮะเป็นแบบนี้เลยครับ ตุ่มรากของชวนชมนะครับที่ตัดทำรากตะขาบนะครับ เนี่ยฮะ ก็ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับในการ ดูนะครับ ขั้นตอนนะครับของการตัดทำรากตะขาบนะครับจนถึง ราก step 1นะครับก่อนลงปลูกเพื่อที่จะ ถอนมาเตรียมคัดราก step 2นะครับผมก็ สำหรับวันนี้นะครับก็หากคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของสวนชวนชมคุณต๋อง Channel ครับผมก็หากมีสาระดีนะครับผมก็จะมาทำคลิปดีๆนะครับอัพลงช่อง YouTube ชื่อช่องสวนชวนชมคุณต๋อง Channel อีกเช่นเคยครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านเลยที่ติดตามรับชมครับผมก็ขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ